ที่สนามโรงเรียนบ้านบุมะกรูดหมู่ที่ 8 ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ นางออนมัญญาหุ่นทองประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนายประทินนาคสำราญที่ปรึกษาชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์ และสมาชิกชมรมคนรักในหลวงสาขาอำเภอวิเชียรบุรีจำนวนกว่า 100 คน ร่วมพิธีเปิดโครงการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมจิตอาสาถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่ 10 พร้อมร่วมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค แก่ผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อนจำนวน 100 ชุด และปลูกต้นไม้จำนวน 310 ต้น โดยมีนายอรุณเมฆฉายในอำเภอวิเชียรบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรม มีนายสุรัตน์อานพรมประธานชมรมคนรักในหลวงสาขาอำเภอวิเชียรบุรี และกำนันตำบลท่าโรงกล่าวรายงาน พร้อมนำคณะหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่น ผู้นำหมู่บ้านกลุ่มพัฒนาสตรี ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่และใกล้เคียง ชมรมอสม จิตอาสาและชุมชนต่างๆ เข้าร่วมกว่า 500 คน โดยมีอาจารย์เทพเพียมรัง ผู้นำแห่งยุครุ่นหนึ่ง กรรมการชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์ และหัวหน้าฝ่ายวิชาการชมรม เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การประยุกต์ทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดล